อันนี้รออีเวนต์นะครับ อ่ะ มาพอดี จริงๆเมีย เมียชอบเรา เมียชอบเราอยู่นะครับ อ่า เราสามารถเลือก อ่า หัวข้อ เอา prestige ได้ เพราะว่าตอนนี้เราจำเป็นต้องใช้ prestige จำนวนมากครับ อันนี้คือ อ๋อ นี่คือ ราชา นี่ก็ไม่มีผลเท่าไหร่ ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับเราเป็นโดยตรงเท่าไหร่ครับ ใครแล้วนี่ อืม ไม่มีผลครับ ได้ฟุกไปก็ไม่รู้จะไปใช้ทำอะไร อ่า มีเพื่อน มีเพื่อนในเกมถือว่าดีนะครับ อ่า แล้วก็เป็นดาบสองคมในระดับหนึ่งด้วย เพราะว่าเวลาเพื่อนตายมันจะให้ค่าความเครียดกับเรานะครับ แบบที่ไม่ทันตั้งตัวเราอยากเป็นเพื่อนกับ เราอยากเป็นเพื่อนกับคนในคอร์ดของเรามากกว่านะครับ ลดโอกาสการโดนฆ่า ไม่มีเหตุผลที่จะทำให้ราชาต้องเกลียดเรา <laughs> ก็กด อันที่เป็นผลดีกับเรามากที่สุดครับ เรียบร้อย ครับ มีเพติด มีเพติดพอ พอจะทำ Feudal Electric แล้วนะครับครับ หลังจากกดปุ๊บ ดัชชี่นี้ก็จะกลายเป็นดัชชี่เลือกตั้งครับ มันจะมีนะ เป็นรูปกระดาษขึ้นอย่างนี้ครับ ซึ่งเราต้องเลือกตั้งทุกๆรุ่นนะครับ เราก็จะเลือกลูกชายคนโตของเรา แล้วมาดูซิว่ามันจะหายไหม นี่ครับ อ่า ผมจะให้ดูตอนก่อนเลือกอ๋อ เลือกไปแล้วมันยกเลิกไม่ได้แฮะ น่าเสียดาย คือ อ่า มันมีข้อเสียอยู่ มันมีข้อเสียของ Feudal Elective อยู่นะครับ ก็คือ นอกจากที่มันใช้เว็บเพจจำนวนมากแล้ว มันไม่การันตีนะครับ ว่าคนที่เราเลือกจะได้เป็นหรือเปล่า เพราะว่าจะมีคน ไอ้ มัน ทุกคนที่อยู่ในดัชชี่นี้สามารถเลือกตั้งได้นะ ไอ้ คนที่ คนที่มีดินแดนในดัชชี่สามารถเลือกตั้งได้นะครับแต่ว่าปัญหานี้จะถูกตัดทิ้งไปถ้าเราเล่นทอลที่สามารถถือเมืองได้หลายๆเมืองนะครับ เราสามารถถือสองดัชชี่ได้โดยที่ ค่าการคุมเมืองของเรายังไม่เต็มด้วยซ้ำนะครับ ทำให้เราไม่มีคู่แข่งเวลาเราเลือกตั้งนะครับ ครับ ดู elector มีแค่เราคนเดียวนะครับ เพราะเราเป็นคนคุมเมืองแค่ เราเป็นคนคุมหัวเมืองทั้งหมดใน duchy ทำให้เราเลือกยังไงเราก็ชนะครับ ผมอยากบัมเพิ่มนะ ผมจะดูก่อนว่ามันใช้เงินเท่าไหร่ สามร้อย สามร้อยกว่าละ ก็ตามนั้นครับ ใช้สามร้อยกว่า ก็ ไม่มีอะไรก็พยายามทำให้มันครบอันนี้ไว้ครับ เรามีสิบ เราถือได้สิบ holding แล้วก็พยายามเก็บเมืองให้ครบสิบเมืองครับ อ่า พวกเมืองเล็ก เมืองเล็ก ไอ้ปราสาทเล็กๆอย่างนี้ก็นับเป็น holding หนึ่ง holding นะครับ ตอนนี้ผมก็ จริงเราสามารถเร่งการสร้าง เร่งการสร้าง Duchy Building โดยการย้าย Development ได้ Development มันจะ Increase Development มันจะ ลดการสร้างเมืองได้นะครับ เคยระบบ Hostage นี่ผมก็ผมยังไม่ยังไม่เข้าใจวิธีการเล่นของมันเท่าไหร่เลย เหมือนเป็นการแบบ ให้ผมเดา ผมจะเดาจากประสบการณ์ใน ซี เค สอง ของผมก็คือ ถ้าฝั่งศัตรูเนี่ยมี hostage ของเราอยู่ เราจะประกาศสงครามกับเขาไม่ได้นะครับ ผมคิดว่าน่าจะใช่ หลังจากสร้างเสร็จเราก็จะ ย้ายให้มันกลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ อืม Military Camp ผมรอ อ่ะผมลืมพูดถึงไอ้ Sanction Loophole ไปเลย perk นี้เป็นหนึ่งใน perk ที่เขาให้การยอมรับว่าเป็น perk ที่ดีที่สุดในเกมนะครับ อ่า ดีกว่า ไอ้พวกนี้ทั้งหมดซะอีก คือ ไอ้ Sanction Loophole เนี่ย เป็น perk ที่ จะอนุญาตให้เราสามารถ buy claim ได้ครับ โดยที่เราไม่ต้องมา ให้บิชอปเราอะแบบมานั่งวิ่งแจ้นไปทำอะไรพวกนี้เลย เราสามารถใช้ค่าความศรัทธาของเราในการ ซื้อได้ครับ อ่า เราได้ Scholar แล้วครับ perk นี้ก็ดีเหมือนกันครับ เราได้ stat เยอะมาก ห้า ได้ Learning ห้า ได้ Development สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ และรวม แล้วรวมจากแบบ perk ที่ได้ได้มาทั้งหมดเนี่ย คือ มัน เวลาอ่าสาย Scholar นี่จะให้ stat ฟรีกับเราเยอะมากครับ นี่สี่ อ่า scholarship บวกอีกสามเป็นเจ็ด อ่า ได้จาก Learn on the Job บวกอีกหนึ่งครับ ได้ Scholar บวกอีกห้าครับ เป็นสิบสามครับ ได้มาฟรีๆเลย แค่สายสายเดียว ให้ stat เรามาสิบสามหน่วย ซึ่งแบบถือว่าแบบเหลือกินเหลือใช้ครับ เราจะโยกมาสาย Authority ครับ เพราะว่า เมืองของเราต้องการ การควบคุมแบบ อย่างจงหนัก ผมหันสแต็ก ผมพยายามอยากได้ อันนี้ที่ดีที่สุดครับ อ่า เสียดาย ใหญ่ น่าเสียดาย จะได้มาเยอะอยู่ครับ เจ้าดีมาเก่งไหม เก่งนี่ น่าสนใจ โอ้ แพ้ จะปั้นลองโบแมนมาใช้เลยดีกว่า แล้วก็ station ไปที่ตรงนี้ Longbowman เก่งเก่งขึ้นตามเทคโนโลยีนะครับ ยิ่งเทคโนโลยีเราเยอะ Longbowman ก็จะยิ่งเก่งครับ โอ้ ผมไม่เคยเห็นตรงนี้เลย มีนี่ด้วยฮะ ตรงนี้ก็ University ครับ ของ Oxford อ่ะแล้วก็เวลาเล่นเคนนะครับ เราจะสร้าง holding ใหม่นะแนะนำให้สร้างเป็น Temple ไว้นะครับ เพราะว่าศาสนาคริสต์อ่ะ มีแค่บิชอปคนเดียวที่คุม คุมอันนี้ทั้งหมดครับ คุม temple ทั้งหมดในในอาณาจักรเรานะครับ เพราะฉะนั้นคือการที่ทำให้บิชอปชอบ อ่า ชอบเราแค่คนเดียวเนี่ย ก็เพียง อ่า เพียงพอที่จะให้เรารวยล้นฟ้าได้แล้วครับ ครับ เด้งจากสามไอตอนแรกเป็น สามจุดห้า ตอนนี้มา ห้าจุดหนึ่ง แล้ว แล้วก็จะสเกลขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ บอกเลยว่ามีแต่รวยกับรวย เทรดค่อนข้างดีนะครับ ค่อนข้างถือว่าดีมากสำหรับสำหรับการสุ่มโดย เอ ไอ เพราะปกติแล้ว เอ ไอ มันชอบสุ่มอะไรก็ไม่รู้มาให้เราครับ ส่วน The Cloud ช่วยเพิ่ม control เข้าไปอีก มันเป็น หนึ่งจุดหนึ่ง แล้ว ถือว่าใช้ได้ใช้ได้ดีเลยทีเดียว แอมนี้ยังไม่ใช้ครับ เรา ขายได้เลยครับ เอาเงินมาหมุนก่อนดีกว่า รู้สึกว่า อินคัมเราพอที่จะแม็กทหารได้นะครับ และผมจะทำด้วย เพื่อให้ ต่อไปลูกลูกเราอ่าลูกเรามานี่มันจะค่อนข้างสบายครับ ผมไม่ค่อยอยากจะเปลี่ยน culture เท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ผมอยากได้เป็น English สถานการณ์ตอนนี้ก็ โอ้ ถือว่ามีความเปลี่ยนแปลงครับ ฝรั่งเศสนี่ดูเหมือนเป็นฝรั่งเศสในยุคปัจจุบันขึ้นเยอะเลย ก็ โฮลี่โรมันก็เปลี่ยนเจ้าของใหม่ ทัสกานี ทัสกานีก็ แตกออกมา ซิซิลียังเหมือนเดิม สถานการณ์ของ สเปนก็ ปกติ โอ้ แต่มาเกร็บใหญ่มาก อะโมราวิด อียิปต์เล็กลงเยอะ ฟาติมิด ก็เซลจุก เซลจุกก็ถือว่าใหญ่ แต่ผมค่อนข้างผิดหวังนะที่ เซลจุกมันไม่ตีเข้ามาในอันนี้ครับ ถ้าเซลจุกมันตีเข้ามาใน ในคอนสแตนเอ้ในไบเซนไทน์และกลายเป็นสุลต่านออฟลัมนี่ มันจะน่าสนใจกว่านี้เลย และการเล่นเติร์กจะสนุกกว่านี้อีก การเล่นเติร์กปัจจุบันมันดูจะยากไปสักนิดนึง ถ้าเราไม่เล่นเป็น Empire ซะเอง อ่าดูเหมือนว่าเราปลดล็อก อ่า Legacy Perk นะครับ เรื่อง English Culture โดย อีเวนต์เนี่ย จะมีของไวกิ้งด้วยนะครับ อืม แต่ผมเฉยๆของไวกิ้ง ผมจะเล่นสายนี่ครับ Noble Vein อ่า มันจะเพิ่มโอกาสในการทำให้เราได้เทรดดีๆ หลังจาก เอ่อ เวลาเรามีลูกนะครับ ซึ่งถ้า ตัวละครเราเก่งมันจะง่ายครับ เวลาทำอีวงอีเวนต์อะไรมันง่าย อันนี้เราเป็นเจ้าของสามดัชชี่นะครับ ได้ มีเคน มีฮอวิก แล้วก็เวสเซ็ก แต่ว่าเราคุมได้ไม่ทั้งหมด เรายังขาดของ ออกฟอร์ดอยู่ แต่ไม่เป็นไร โอเค โอ้ ดูเหมือน แม่เธอแม่นางนี่จะไม่ชอบเราแบบสุดๆไปเลย ไม่เป็นไร เราก็สเวไป That's the way to go นี่ทำถึงแค่นี้ก็ได้นะครับ Serve the Crown Stick Organization จากนั้นก็โยกไปสายอื่นได้เลยครับ ผมกำลังคิดว่าตัวเราแก่ขนาดไหน ห้าสิบสอง เราสามารถโยกไปสาย Medicine ได้ แต่เราแต่เราไม่ได้ป่วยขนาดนั้นนะครับ เราก็จะกลับมาที่ Scholar แต่ว่าเราจะไปสายสุขภาพครับ ตอนนี้เมืองเราพัฒนาอาณาเขตของเราพัฒนากว้างขวางมาก และไม่ต้องกลัวเรื่องความเสถียรไอเสถียรภาพในดัชชี่ของเราได้เลย เพราะว่า มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย คือเราเป็นผู้คุมเมืองนะครับ และบารอนเกมนี้ บารอนเกมนี้ก็ไม่ได้เก่ง ไม่ได้มีบทบาทอะไรมากมายนะครับ ฉะนั้นไม่มีเหตุจำเป็นต้องกลัวใดๆ ดัชชี่นี้มีเหมืองนะครับ ผมว่า Tax Office นี่น่าจะเป็นตัวเลือกที่ดี อันนี้ผมมีความสงสัยว่า อ่า ลูกของเราได้ทั้ง อ๋อ มันได้ทั้งหมดถูกต้องแล้วครับ เพราะมันไม่มีคนแบ่ง ละไอ้น้องมันเสียไปนี่หว่า ผมลืมไปเลย ได้ระดับสามนะครับ สแตทถือว่าไม่ดีนะครับ ถือว่าไม่ดี แต่ว่าผมเห็นแวบๆว่าลูกหลานของในคอร์ดเราเนี่ย เก่งเยอะนะครับ นี่ใช้ได้ แต่ผมเห็นนี่ ลูกของอาจารย์เรา อาจารย์ของลูกเรานะครับ ได้ลูกสาวที่เป็นจีเนียสมาดังนั้นก็ลุยโลดครับ แต่งได้เลยครับ นี่คือข้อดีของการที่มีข้าราชบริพารไอ้พวกแบบ courtier ที่มันอันนั้นนะครับ ที่มันฉลาดแล้วมีเมีย เพราะว่ามันมีโอกาสที่เราจะได้ลูกของพวกเขามา และลูกของพวกเขาแบบจะขี้โกงมากๆโป๊ปเรียกครูเสดแต่เราไม่ไป เราขี้เกียจไกลไป โอ้ เราสามารถ เหมือนว่าเราจะสามารถเอาลูกสาวเราแต่งกับทายาทได้นะครับ ถ้าทายาทไม่ตายซะก่อน ลูกสาวเราจะได้เป็นควีนของโปแลนด์ครับ ซึ่งในทางพันธมิตรก็ยอดเยี่ยม แต่ในทางเรนาวนี่ถือว่ายอดเยี่ยมกว่า พันธมิตรเป็นเรื่องรองครับ เพราะเราตอนนี้ค่อนข้างเก่งด้วยตัวเราเองละ แม็กเอา ทหารของเรา ก็ตอนนี้ถือว่า สถานการณ์ของเราถือว่าอยู่ตัวมากนะครับ เราเป็น มหาอำนาจทางตอนใต้ของอังกฤษ แล้วก็ เนี่ย เรามีอำนาจในระดับสูงเลยทีเดียว ก็ตอนนี้ ผมจะต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอ่า ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ และถ้ารู้สึกว่าน่าติดตามก็กด ซับสไครบ์ ครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ